มา มาพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพี่น้องเอ้ย มากินข้าว มื้อนี้ทุกข์พี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวถุงละ 10 บาท ซื้อข้าวถุงละ 10 บาทมากินนะพี่น้องเอ้ย ทุกข์ กินลาบเก่าพี่น้องเอ้ย ลาบเก่า ลาบไก่ ลาบไก่มื้อเช้านี่ล่ะพี่น้อง มากินนำกัน หน่อไม้กับหน่อไม้ลัก <laughs> บักเขือกับบักเขือลัก โอ้ย กูสมเพชเวทนา คอกเอ้ย กูเลยเฮ็ดมืองอๆ คือมึงก็เป็นไร คอก ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะ กินข้าวลาบไก่ ลาบไก่เก่าพี่น้อง หน่อไม้ลัก โอเค มื้อเช้ามันก็ดูถูกกูอยู่ กูเฮ็ดกินหยังก็เฮ็ดกินโลดเด้อว่าซั่น เด้ มึงกินหยังกูก็เฮ็ดกินอยู่เด้ เกือบตาย เกือบตายพี่น้องเอ้ย ดากก็ไหล เข้าคาคอ ข้าวถุงห่อละ 5 บาทพี่น้องเอ้ย อีตนซาดไปเด้อ ข้อยบ่มีเงินแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่มันก็ดูถูกข้อยอยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ข้อยก็บ่มีเงินแล้วพี่น้องเอ้ย หาผู้ใหญ่ใจดีที่โอนมาให้ก็บ่โอนมา โอ้ย หนักนมพี่น้องเอ้ย ข้างละ 2 กิโล โอ้ย อยู่ดีๆ เด้อ โอ้ย ปิดฮอดหน้าฮอดตากู นมนี่ก็ได้ กูเลยเฮ็ดบ่เป็นคอกเอ้ย กูเลยเฮ็ดบ่เป็นน้องๆ กับมึงนะ บอกกูแน่ สอนกูแน่ คอก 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 กูคือมาม่วนแต่มื้อนี้คอก ลาบไก่เด้อพี่น้องเอ้ย ลาบไก่เก่า ลาบไก่เก่าพี่น้อง หมาข้อยมันก็กวนพี่น้องเอ้ย มันขออย่างกู พุ้นน่ะ ถ้าไปเฮาคนเก็บเงินรายวันพุ้นน่ะ อีดำน้อยก็ดี จังซี่บ่พี่น้องเนาะ กูคือม่วนในมื้อนี้วะ ด่าคน ด่าคนเลยบ่มีฮอดได้สิกิน ซื้อข้าวห่อละบาท 5 บาทมากินพี่น้อง สิอิ่มบ่พี่น้อง อีตนซากไปเลยพี่น้องเอ้ย หนักนมก็หนักพี่น้องเอ้ย ข้อยเหลียวบ่เห็นหยังแล้ว ย่างก็บ่ได้เด้ หัวสักล้วน หักล้วนมาเลยพี่น้องเอ้ย 2 กิโลพุ้นน่ะ ข้างละ 2 กิโลพี่น้องเอ้ย ลาบไก่เก่า กินบ่อยากลงมาเลยดอกพี่น้อง มันโดนแล้ว ลาบไก่เก่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บักเขือเด้อพี่น้อง บักเขือลักอยู่ข้างฮั้วเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเอง บักเป๋ไปจีใส่มันเป็น มันเลยมีบักกะเนี่ย บักเขือเนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่คือด่ากูเป้งๆ อยู่ กกเอ้ย เห่าแล้วบ่ เห่าคนเก็บหนี้รายวัน อีดำน้อยครับ เห่าคนเก็บหนี้รายวันแล้ว ค่าโซฟา ค่าที่นอน ทุกมื้อทุกมื้อก็มาเก็บหนี้รายวัน อีรวยใหญ่ มึงอีต้นลมกูแล้ว หกได้ข้างละ 2 กิโล กินบ่อยากลงมาได้ดอกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้กับหน่อไม้ลัก ผักกับผักเก่า ข่อยเมื่อย ปานนั้นว่าเฮ็ดนำกูเรื่อยๆ เด้อ อย่าขาดตอน กินโซ่ กินโซ่เด้อพี่น้องเนี่ย ลาบไก่เก่า มื้อเช้าเนี่ย 5 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย 5 ชั่วโมงแล้วก็กินได้คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ห่อละ 5 บาทพี่น้องเอ้ย อีคนรวยไง บัดนี้เลยติดต่อรองราคาบ้านได้นะพี่น้องเอ้ย จาก 5 ล้านเหลืออยู่ 3 สลึง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งนมก่อนดูพี่น้อง ดูอย่าง แดกข้าวยามใด ติดเฒ่าติดคอยามนั้นด่าคนหลาย กินน้ำก่อนพี่น้อง ข้าวติดคอก็สิตายแล้วพี่น้อง ข้าวห่อละ 5 บาท หน่อไม้ก็หน่อไม้ลัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีตนสาดก็ได้ บักนมข่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้างละ 2 กิโล ไปกินข้าวห่อละ 5 บาทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิกินอิ่มบ่พี่น้อง จะเบิ่งดู ข้อยมันสิมาเลี้ยงนมข้อยได้บ่พี่น้อง ข้างละ 2 กิโลพุ้นน่ะ มันสิบ่เหี่ยวลงเหี่ยวลงบ่พี่น้อง ต้นซาดข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ก็โอนมาให้ข้อยเด้อพี่น้อง ค่าซื้อข้าวเนี่ย สักกิโลหนึ่งก็ยังดี ทุกมื้อข้าวเหนียวก็กิโลหนึ่งก็ 35 บาท เบิดเงินเบิดทองแล้วพี่น้องเอ้ย ลาบไก่เก่าพี่น้องเอ้ย ลาบไก่เก่า ผักกับผักเก่าๆเด้อพี่น้อง เหลือเงินอยู่ 5 บาทได้ซื้อข้าวเหนียว สมเพชเวทนาเด้อพี่น้องเด้อ นะ เป็นไงล่ะพี่น้อง คนดูถูกคน คนเว้าให้คน เป็นไงล่ะพี่น้อง มื้อเช้านี้แค้นเขาเกือบตายบ่มึง ด่าคนหลาย อีต้นนมกูเนี่ยโคกเอ้ย ใกล้สิปิดหน้ากูแล้วโคก ใหญ่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อนมข่อยกับพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ 2 กิโล ข้างละ 2 กิโล มื้อนี้ขาขึ้นละข้าง 2 กิโล 5 ขีด พี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อยอุกใจเลย กินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บหรอกพี่น้อง กินข้าวกับลาบไก่เก่า ผักกับผักเก่าๆ ข้าวก็ข้าวห่อละ 5 บาท พี่น้องเอ้ย ต้นสายก็ได้พี่น้อง คลิปนี้มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้พี่นี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า